ครับก็สวัสดีท่านผู้ที่เข้ามาชมนะฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหานะครับ ลง Windows สิบ แล้วนะ จะลง driver เครื่องปริ้นนะปรากฏว่ามันลงไม่ได้นะครับโหลดมาแล้วแต่ลงไม่ผ่านนะฮะนี่ฮะ ตรงนี้คือ driver เครื่องปริ้นนะอันนี้เป็นเครื่องปริ้นรุ่นนี้นะฮะ Brother รุ่นนี้ ดี ซี พี ที สามร้อยนะฮะ ปกติแล้วเวลาเราติดตั้ง driver นะฮะเราโหลดมาแล้วเราก็จะ double click อย่างนี้นะฮะมันก็จะติดตั้งฮะ แบบนี้นะฮะมันก็จะติดตั้งเงี้ยแต่นี่มันติดตั้งไม่ได้นะฮะมันเนี่ยมันครึ่งมันได้มันมันวิ่งมันได้ครึ่งเดียวนะมันจะขึ้นให้เราโอเคนะฮะ แล้วมันก็จะหายไปนะครับก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันมันไม่ติดตั้งให้นะมันจะอยู่อย่างนี้นะครับเอาใครเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ Windows สิบ นะครับ ให้ทำการแตกไฟล์นะฮะ วิธีแตกไฟล์นะฮะก็ลองหาดูนะถ้านึกไม่ออกว่าจะแตกยังไงก็ให้ไปโหลดโปรแกรมตรงนี้มานะครับไอ้วินไอ้ WinRAR ตรงนี้นะฮะเนี่ย นะฮะไปหาโหลดมานะหรือท่านที่รู้วิธีที่แตกไฟล์แบบอื่นก็ลองทำดูนะฮะแต่ผมใช้ตรงนี้นะฮะโหลดมาแล้วนะ ก็ก็ติดตั้งนะฮะติดตั้งแล้วอันนี้คือผมติดตั้งไปแล้วนะครับโปรแกรมตัวตัวแตกไฟล์ตรงนี้นะฮะตัวซิปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ตัวนี้นะในการเปิดตัวนี้นะครับก็คือ วิธีทำก็คือคลิกขวาไปนะครับมันก็จะเนี้ยอันนี้คือติดตั้งโปรแกรมตัวแตกตัวนี้แล้วนะครับตัว WinRAR WinRAR ตัวนี้นะครับ ก็เลือกตรงนี้เลยนะครับคลิกขวาแล้วเลือกตัวนี้นะ Open ตรงนี้นะ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะ ไอ้หน้านี้ก็กาทิ้งไปนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกนะ คือก็มั่วๆไปนะฮะแต่ว่ามันก็ ทำได้แล้วแหละนะครับ ก็คือมันก็จะเหลืออยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการดับ double click ก็ได้นะหรือว่าจะตรงนี้ก็ได้นะแยกนะแตกไฟล์นะครับ เนี่ยคลิกตรงนี้เนี่ยมันก็แตกแตกมาอย่างเงี้ย ยังไม่พอนะมันแตกมาอย่างนี้แล้วนะเราก็ ให้มาเลือกตรงนี้นะฮะเนี่ย ตัวสามสองหกสี่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่าคลิก double click ก็ได้นะฮะหรือว่าจะ อ่า double click แล้วกันนะ อ่าไปหนึ่งครั้งนะฮะ มันก็จะแตกออกมานะแตกซาซาเลยแบบนี้นะแตกออกมาอย่างนี้นะ เนี่ย แตกออกมาเงี้ยแล้วก็เลื่อนลงมานะเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาดูว่ามันมีอะไรมั่งนะเนี่ยเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะเห็นไหมมันเป็นเงาเงาว่างๆไม่มีอะไรนะตรงนี้นะเลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อยๆนะเลื่อนมาเนี่ยก็จะมาเจอสองตัวนี้นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยหกสี่นี่ อี เอ็กซ์ อี ตรงนี้นะฮะหกสี่นี่ก็คือหมายความว่าบิน Windows หกสิบสี่บิตนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสามสิบสองบิตนะฮะ อ่าก็ดูว่าเราติดตั้ง Windows สิบเนี่ย กี่บิตนะฮะของผมนี่หกสิบสี่นะถ้าเจอตรงนี้แล้วนะฮะเนี่ยตรงนี้นะ ก็ double click ตรงนี้ได้เลยนะฮะมันก็จะติดตั้งให้เรานะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ double click แบบนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะอันนี้ก็กด yes ได้เลยนะฮะ อันนี้คือผมติดตั้งสำเร็จไปแล้วนะฮะกด yes มันก็จะติดตั้งให้เราแบบ ไม่ติดขัดไม่อะไรนะมันก็จะติดตั้งตืดตืดตืดไปจนเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ผมไม่ yes แล้วนะครับ yes ทีเดียวนะครับเพราะ yes บ่อยๆแล้วมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ลองทำดูนะฮะใช้โปรแกรมตัวนี้นะ WinRAR แตกไฟล์นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเช็คดูนะฮะ ไปลองไปเช็คดูนะฮะคือ ตอน ตอนแรกเลยเนี่ยเราเราเราเสียบไอ้ตัวนี้นะ เสียบเสียบสายเข้ามาตรงนี้นะเสียบสายเข้ามาแล้วเปิดเครื่องแล้วก็เรามาเช็คดูก่อนนะว่าคอมเนี่ยมัน มันรับรู้หรือว่ามันมองเห็นหรือยังนะฮะ คือการมองเห็นกับการใช้งานไม่เหมือนกันนะฮะมันมองเห็นแต่ว่ามันเปิดใช้งานไม่ได้นะฮะก็ลองมาเช็คดูตรงนี้นะฮะ คลิกขวาตรงนี้นะมาตรงนี้นะเนี่ย ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะตรงนี้คลิกตรงนี้นะ มันก็จะมาเนี่ยนะเกี่ยวกับจัดการอุปกรณ์ในตรงนี้นะเนี่ย ถ้าเครื่องมันมองเห็นนะมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะมันก็จะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราลง driver แล้วเนี่ยฮะมันก็จะ ขึ้นมาของผมขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเครื่องปริ้นเนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ย ดี ซี พี ที สามร้อยนะถ้าอย่างนี้คือใช้งานได้แล้วนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่อย่างนี้แสดงว่าเรายังลง driver ไม่สำเร็จนะฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมปริ้นให้ดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพในการปริ้นนะฮะมันจะรวดเร็วทันใจเหมือน Windows เจ็ดไหมนะเพราะผมเคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ นี่ฮะลงไปเครื่องพวกโน้ตบุ๊กคือเก่าๆพวกนี้นะใช้ฮาร์ดดิสก์นะปรากฏว่า ลงลง Windows สิบ แล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะสั่งปริ้นปรากฏว่ามัน ยังไงอ่ะมันปริ้นช้ามากนะฮะ ปริ้นช้าจนแบบมันโอ้มันมันผิดปกติอ่ะผมจนต้องลงลงใหม่อันนี้นะอันนี้ถอนไปแล้วลง Windows เจ็ด ไปเหมือนเดิมแล้วนะฮะแต่ว่า Windows เจ็ด มันมีข้อจำกัดอยู่นะมันเข้าเว็บไซต์บางอันมันสั่งปริ้นงปริ้นงานไม่ได้นะมันไม่เห็นนะฮะมันให้อัปเดตไอ้ Google นะ Google ก็อัปเดตไม่ได้เพราะว่ามันเป็น Windows เจ็ดไง อ่ามันต้องใส่ Windows แปด Windows สิบนะไอ้ Windows แปด ก็ลงลงไปแล้วไม่มีรหัสก็ลงไม่ได้นะ Windows แปด ต้องใช้รหัสนะ ไอ้ Windows สิบ นี่มันลงได้นะไม่ต้องใช้รหัสนะเราก็ ใช้ไปพลางๆก่อนนี่ก็คือ Activate มาแล้วเนี่ยสองวันนะ ต้องไปหารหัสมาใส่มันก็ลงใหม่ไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวปริ้นให้ดูแล้วกันนะ ว่าประสิทธิภาพในการปริ้นนะมันเป็นยังไงนะฮะ บางทีผมก็ยัง กลัวจะเจอปัญหาเหมือนเดิมไงปริ้นช้าเนี่ยนะ นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะปริ้น ใบปะหน้าพวกเนี้ยเนี่ย Shopee Lazada ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวสั่งปิดนะ ปั๊บเข้าไปฮะนี่คือหาเจอแล้วนะเนี่ยโอเคนะเราสั่งปิดดูนะฮะ ปั๊บเข้าไปนะฮะ มาดูนะฮะ ตึ๊ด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 เนี่ย Brother นะ บี ซี พี ที สามร้อยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมานะดูนะครับ จวดเนี่ยโอเคครับปกตินะครับ โอเคครับให้เจอปัญหานะครับลองทำตามดูนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผม